เปียกเบิดครับ <laughs> มึงสภาพครับลงสิเลยครับ มันเป็นป่าหนามครับ หมวกอยู่ผู้ไหนยังไม่ได้เอาอยู่พี่น้อง เอาขึ้นมาได้แล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับ ว่าสิตู ใหญ่ส่ำใดครับพี่น้อง ไปเบิ้งครับ สวัสดีครับ หากินริมคลองครับ พาพี่น้องมาออกหมายยิงปลาอีกแล้วครับ คลิปนี้ครับ พาพี่น้องมา ยิงปลาอยู่เขื่อนครับ มาจอบเบิ้งบักหลายน้ำกันครับพี่น้อง มาเทื่อแรกสิหมานบ่นะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่พาลองมาจอบเบิ้งบักหลายนี่ครับ ช่วงน้ำขึ้นพอดีครับ นี่นะครับเลาะเข้ามาแล้วครับ เพิ่งจอดรถเมื่อกี้นะครับ นี่ครับว่าจะพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ้งข้างในนี่ครับหมายข้างในเดี๋ยวผมซูมมาเบิ้งครับ นี่นะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องครับ โดนบ่พี่น้อง โอ้ยโดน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 โอ้ยพี่น้องโดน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 กระบอกหลุดมือครับ โอ้ยกระบอกอยู่ข้างล่างแล้วพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยแหงแหงปล่อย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 แกก่อนครับพี่น้อง กระบอกข้างล่างครับพี่น้องกระบอก แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงโอ้ยเลียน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 โอ้ย หลังแกบ่ได้ครับแสบมือแล้วครับพี่น้องได้แสบมือแล้ว โอ้ย แป๊บนึงครับพี่น้องแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ครับนี่ครับ โอ้ตื่นเต้นครับตัวแรกครับตัวแรกครับที่ได้บ่พี่น้องเดี๋ยวลุ้นเบิ่งนำกันเด้อบ่เคยมายิงปลาโดเที่ยครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อ พี่น้องเดี๋ยวผมลงไปเอาปลาก่อนนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งอีกรอบนึงนะครับเด้อ ไปครับพี่น้องเจอกันข้างล่างครับ โอ้เอาขึ้นมาได้แล้วครับพี่น้องครับ เปียกเบิดครับ <laughs> มึงสภาพครับลงสิเลยครับ มันเป็นป่าหนามครับ หมวกอยู่ผู้ไหนยังไม่ได้เอาอยู่พี่น้อง เอาขึ้นมาได้แล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับ ว่าสิตู ใหญ่ส่ำใดครับพี่น้องไปเบิ้งครับ ตัวแรกในชีวิตครับพี่น้อง หัวเคยมายิงปลาโดอยู่เขื่อนครับ คือสียามแล้วครับวันนี้ครับติดใจครับ เดี๋ยวไปเบิ้งตัวปลาครับพี่น้องครับ โอ้ เนี่ยพี่น้อง โอ้ย่อนแสงเลยนะครับ แกไปพันไม้ครับ เบิ่งเด้อครับ โอ้ กึบๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เบิ่งติดครับ ถืก โอ้ อีกหน่อยเดียวสิขาดเนี่ยพี่น้องเบิ่งครับ เกือบบ่ได้กินครับ เบิ่ง เบิ่งติล่ะ โอ้ ผมขอลอยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งชัดๆ ครับ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นโคกดีๆ ก่อนเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใกล้น้ำอยู่ครับ แป๊บนึงครับ ครับพี่น้อง ขึ้นมาเทิงโคกแล้วครับ เอาขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ส่วนจะเอาขึ้นได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งครับ ตัวแรกต้องบอกว่าเป็นตัวแรกในชีวิตนะครับ มันก็อาจสิตื่นเต้นแน่นะครับพี่น้อง เพราะว่าผมบ่เคยมายิงปลาชะโดอยู่เขื่อนจักเทื่อนะครับ มาเทื่อแรกครับพี่น้อง นี่ครับ โตครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง น่าจะมี 2-3 โลอยู่หรอกครับ เห็นแกขึ้นอยู่ประมาณ เดี๋ยววางปลาก่อนครับ เห็นแกขึ้นอยู่ประมาณ 4-5 รอบอะครับพี่น้อง ผมนั่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แกขึ้นจิบปุ๊บ แกสิมาจิบแต่เนี่ยครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับ แกสิจิบอยู่เนี่ยครับ เนี่ย ตรงไอ้ป่าหนามนะครับ ถัดจากกันป่าเข้าไปนี่นะครับ เนี่ย ผมนั่งยิงอยู่นี่ นี่ครับ ผมนั่งเทิงต้นนี่ครับพี่น้อง นี่ แกสิขึ้นจิบอยู่นี่ครับ ดีดีนะครับ เนี่ย พี่น้อง แกสิบ่ยอมโผล่ฝั่งนั้นเลยครับ เหมือนแกรู้ว่าผมอยู่ทางนั้นนะครับ แล้วแกจิบ จิบไปจิบมาแกพลาดครับพี่น้อง แกไปจิบฝั่งอันที่ผมอยู่พอดีครับ แกกำลังสิลงแล้ว ผมก็เลยยิงดักข้างล่างเลยนะครับ เกือบบ่ได้กินคือกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับว่าเกือบบ่ได้กินย้อนหยังครับ ถ้ามันผมบ่ตัดสินใจลงไปเอานี่ ถ้ามันผมถ่าแก ว่าสิถ่าแกตายก่อนซั่นครับ ค่อยลงไปเอาครับ คือสิบ่ได้กินครับ พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งฮอย เนี่ยครับ เหลืออยู่ส่ำเนี่ยพี่น้อง น้อยเดียวอีหลีครับพี่น้อง สิขาดแล้วเนี่ยครับ โอ้ เบิ่งผลงานครับพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือที่นี่นะครับ ผลงานตัวเดียวส่ำนี้แหละครับ ว่าสิกลับบ้านเลยครับ ปืนก็กระบอกเก่าแล้วครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ช่องหากินริมคลองกันด้วยครับ ไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง